คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTS Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTS Capital
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ครับ สรุปภาพรวมราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมาบริเวณ 1,804 เหรียญนะครับก่อนที่จะขึ้นมายืนเหนือบริเวณ 1,850 เหรียญได้ในสัปดาห์นี้นะครับเรามาดูกันครับว่าคุณหมอจะให้แนวโน้มทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุข MTS Gold ผู้นำการลงทุนในทองคำครบวงจรของประเทศไทยนะครับ วันนี้ เรามาวิเคราะห์ สภาพตลาดทองคำในสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมกันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะเห็นการปรับตัวสูงขึ้น ของราคาทองคำ ในช่วงที่ผ่านมา เรียกว่า เป็นไปตามที่ผมเองได้วิเคราะห์ไว้ ก่อนหน้านี้พอดี กล่าวคือ เราวิเคราะห์ว่าประเด็นที่ราคาทองคำในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ดีดตัวกลับขึ้นมาได้เนี่ย ประเด็นแรกที่สำคัญคือผ่านจุด bottom out ที่เราเรียกว่าเป็น double bottom บริเวณ 1,805 เหรียญ ตรงนี้ก็สร้างความสบายใจไปเปลาะหนึ่งสำหรับนักลงทุนที่ถือ long position นะครับ ว่าคงจะไม่หลุด 1,805 เหรียญในระยะสั้นๆ อันที่สองประเด็นการที่มี rebound ขึ้นมาแล้วก็มา test บริเวณแนวต้านแรกที่ 1,830 อยู่ 3-4 วันแล้วก็สามารถดีดขึ้นมาได้ที่บริเวณ 1,850 ณ ขณะนี้ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่สองที่ตอบโจทย์ข้อแรกและเป็นการยืนยันข้อแรกว่า bottom out นะครับ แล้วก็มีการฟอร์มฐานคล้ายๆกับเป็น wave ที่หนึ่งที่ระดับ 1,830 เหรียญบวกลบ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวบริเวณ 1,830 เหรียญอยู่ 3-4 วัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้ ณ ขณะนี้ก็ต้องถือว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สองที่ confirm การกลับตัวในเชิงเทคนิค ประเด็นที่สามก็คือการที่ราคาขึ้นมาทดสอบ 1,850 ได้ ก็คือเป็นบริเวณที่ต้องเรียกว่า Fibonacci Retracement ที่มันตกลงมาคราวที่แล้วเนี่ย 70 แล้ว test บริเวณ 61.8% ที่บริเวณ 1,829 แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้จะอยู่ที่บริเวณใกล้เคียง ผมว่าประมาณ 40% บวกลบนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าราคาทองคำในอาทิตย์นี้ไม่หลุดต่ำกว่า 1,850 ลงมา ผมยังยืนยันว่ามันกลับทิศละในเชิงระยะสั้นๆนะครับ แน่นอนสัญญาณจะเป็นบวกชัดเจนต้องไปยืนอยู่เหนือ 1,900 เหรียญ หมายความว่า confirm ว่าขึ้นละ แต่ช่วงนี้ก็เรียกว่าลูกผีลูกคนไป ถามว่าทั้งหมดทั้งหลายต้องรอดูอะไร รอดูสองเรื่อง คือหนึ่งตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่จะออกในสัปดาห์นี้ที่สำคัญคือ Non-Farm Payroll 2 ตัวเลข CPI ที่สำคัญที่จะออกในสัปดาห์หน้า ดังนั้นถ้าสองตัวนี้ออกมาแล้วมันไม่ได้มากมายอะไรนัก นั่นหมายความว่าโอกาสที่เฟดจะเข้มงวดในการขึ้นดอกเบี้ยหรือขึ้นแรงๆ 0.5 ผมคิดว่าน่าจะไม่มี เพราะอะไรถึงคิดว่า 0.5 น่าจะไม่มี ก็ต้องตอบว่า เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเป้าหมายที่เขามองกันหลักๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ 5.5 5.5% เนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ 4.75 นั่นหมายความว่ามันเหลือแกปอีกแค่ 0.75 0.75 เนี่ยขึ้นครั้งละสลึง 3 ครั้งก็ถึงแล้ว นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าการประชุมของเฟดที่จะมีปีหนึ่งเนี่ย ประมาณ 9 รอบ มันขึ้นแค่ 3 ใน 9 เนี่ยนะ ซึ่งครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ 2 ถ้าขึ้นสลึงหนึ่งหรือขึ้น50ตังค์มันเหลือแกปข้างบนอีกนิดเดียวมันไม่มีอะไรต้องรีบ ไม่มีอะไรต้องรีบ ดังนั้นจึงมองว่า ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าครั้งนี้ขึ้นแค่สลึงเดียว ซึ่งแน่นอนถ้าขึ้นสลึงเดียวหรือ 25 basis point เนี่ย มันน่าที่จะทำให้ราคาทองคำทรงตัวและดี ขึ้นไปได้ น่าจะอย่างนั้นเพราะว่าตลาดรับรู้ไปหมดแล้วเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยขนาดนี้ รับรู้ไปหมดแล้ว ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือผมยังคาดว่า ราคาทองคำ จะเริ่มค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาวิเคราะห์ราคาทองคำทางด้านเทคนิค ทางด้านเทคนิคเนี่ยราคาทองคำ มันเข้าสู่ จุดที่เราคิดว่ามันจะค่อยๆ ปรับตัวเป็นขาขึ้น นะฮะ โดยมีเป้าประเด็นสำคัญเนี่ยคือการประชุมเฟดในวันที่ 22 มีนาคม ซึ่งมันใกล้เคียงมากกับ ในเชิงของเทคนิคว่ามันจะไป breakout กันอยู่ตรงนั้น ไป breakout กันตรงนั้น ถามว่าเอ๊ะถ้า เฟดเกิด พูดแรงๆหรือขึ้นดอกเบี้ยแรงๆในเชิงลบ จะลบต่อทองคำมากไหมผมก็ยังเชื่อว่าลบแต่ ไม่น่าจะหลุด 1,805 เหรียญดังกล่าวที่วิเคราะห์ให้ฟัง ไม่น่าจะหลุด เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าครั้งนี้ขึ้น 50 basis point ก็หมายความว่าเหลือแก็บที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีก ประมาณสลึงหรือ50ตังค์เท่านั้นเอง ถามว่าเป็นไปไม่ได้เหรอที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเกิน 6% ผมคิดว่าค่าเงินเฟ้อ อยู่ที่ระดับ 6 ดอกเบี้ย 6 ผมว่าปราบกันอยู่ อันนี้คิดเองนะฮะ คิดว่าอย่างนั้น เพราะไม่มีประโยชน์ที่จะขึ้นเร็วๆแล้วจะไปกระแทกเศรษฐกิจแรงๆเพราะว่าทุกคนอยากให้เกิดการ soft landing เขาไม่ได้อยากที่จะไปทำให้เศรษฐกิจมัน หดตัวแล้วก็ต้องมานั่งแก้เศรษฐกิจหดตัวอีกนะครับ ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาน่าจะ ไม่เข้า recession แต่หดตัวเนี่ยมี แต่หดตัวแบบนิดๆหน่อยๆที่ไม่ได้เรียกว่า recession คำว่า recession เนี่ยหมายความว่า GDP ต้อง drop 2 ไตรมาสติดต่อกัน ซึ่งผมมองว่าอเมริกา ถ้า drop มันก็ drop นิดเดียว ซึ่งไม่ได้เข้าข่ายแบบคำว่าเศรษฐกิจถดถอย แต่เป็นเศรษฐกิจอาจจะหดตัวเป็นธรรมดาจากการขึ้นดอกเบี้ย เพื่อจะกำลับเงินเฟ้อ เพราะแน่นอนการจะกำราบเงินเฟ้อได้เนี่ย เศรษฐกิจมันจะต้องหดตัวเล็กน้อย นะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเฟดก็คืออยาก soft landing ไม่ได้อยากที่จะกระแทกให้เศรษฐกิจมันพังพินาศโดยการขึ้นไปเยอะๆนะครับ ในอดีตขึ้นถึง 8 แต่ถามว่าจำเป็นต้องขึ้นถึง 8 ไหม มันไม่น่าจะจำเป็นเพราะ ไอ้เงินเฟ้อมันเริ่มลงมาแล้ว เพียงแต่ว่าก็แค่ทรงดอกเบี้ยให้ ยาวไปทั้งปี นะครับ ไม่ต้องมานั่งลดกันอีกนะครับ เพียงแต่ว่าขึ้นแต่ขึ้นให้ช้าๆ เราจะได้ให้ นักธุรกิจหรืออุตสาหกรรมมันค่อยๆปรับตัวได้ ฉะนั้นถ้าขึ้นอย่างช้าๆเนี่ย อุตสาหกรรมจะปรับตัวได้ เริ่มแอบสอบเรื่องของต้นทุนแล้วก็ปรับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ อันนั้นคือเป้าหมายของ ระดับผู้บริหารกระทรวงการคลังหรือเฟดทุกคน รวมทั้งประเทศไทยด้วย หรือกล่าวโดยสรุปก็คือ ราคาทองคำในรูป US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะเป็นขาขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งอาจจะดีดตัวขึ้นได้แรงต่อเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเริ่มชะลอและ เฟด มีความชัดเจนว่าไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ตรงนี้ ผมจึงมั่นใจว่าปลายปีน่าจะขึ้นได้ดีมาก กลับมาดูทองไทย ทองไทยเนี่ยหลังจากยืนอยู่เหนือ 30,000 บาทได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ยขึ้นมาจากเงินบาทที่อ่อน ถามว่าเงินบาทจะกลับมาแข็งอีกไหม ก็เชื่อว่า จะกลับมาแข็ง ถามว่าจะแข็งมากเหมือนเดิมไหม ก็เชื่อว่า ของจุดเดิมมันน่าจะเป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันทางเทคนิค ดังนั้นมองว่าเนื่องจาก export ตอนนี้ไม่ดี เพราะมันกระทบจากตลาดนอกด้วย แต่ว่ามาดีที่ท่องเที่ยว ถามว่าท่องเที่ยวจะดึงให้เศรษฐกิจไทย GDP โตเท่าเดิมไหม เขายังมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันน่าจะโตไม่หด และโตไม่น้อยกว่า 3% ขึ้นไป ดังนั้น หมายความว่า โอกาสที่ดอลลาร์จะอ่อนในช่วงปลายปีและบาทจะแข็งน่าจะสูง และมีโอกาสที่เราจะเห็นเงินบาทใกล้เคียงหรือคอเคลียร์ที่บริเวณ 32 บาทต่อบาททองคำได้ในช่วงปลายปี อันนั้นก็เป็น สิ่งที่ ผมวิเคราะห์แล้วก็ ชี้มุมมอง ดังนั้นในเชิงการลงทุนของนักลงทุน ก็ต้องบอกว่า ขึ้นกับ portfolio ของนักลงทุนและความสบายใจรวมทั้งการ มีหลักเกณฑ์ในการบริหารความเสี่ยงของแต่ละท่านให้ดี การลงทุนเป็นเรื่องที่ ท่านนักลงทุนเอง จะต้องมีความรอบคอบระแวดระวัง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารความเสี่ยงในการลงทุน ซึ่ง ผมในนาม MTS Gold แม่ทองสุขย้ำมาโดยตลอดว่าการลงทุนนั้นแน่นอนมีความเสี่ยง แต่นักลงทุนจะสามารถเลือกได้ว่า ระดับความเสี่ยงแค่ไหนที่เขา รับได้และความเสี่ยงแค่ไหนที่เขาคิดว่าควรจะหยุด และความเสี่ยงแค่ไหนที่คิดว่าควรจะลุก ทั้งหมดทั้งหลายเราจึงเรียกว่าเป็น opportunity หรือโอกาสในการลงทุน เพราะการลงทุนนั้น คือ risk กับ opportunity ถ้าเราบริหารสองอย่างนี้ ให้อยู่ในด้านที่เราเป็นผลบวกเราก็จะสามารถ ชนะตลาดและทำกำไรได้ นะครับ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปราคาทองไทยก็น่าจะเข้าสู่ทิศทางขาขึ้นอย่างช้าๆคิดว่าโอกาสที่จะหลุด 30,000 ลงมาผมคิดว่าน่าจะยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณ 29,600 เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแนวรับที่สำคัญ มากๆของทองไทยเพราะ ตอนที่ทองขึ้นไปแรงๆนะฮะแล้วบาทแข็งลงมาเยอะๆก็ยังไม่หลุดตรงนี้ ดังนั้นก็เลยเชื่อว่า 29,600 น่าจะเอาอยู่ตลอดไป อย่างน้อยก็ไม่น้อยกว่า3เดือนขึ้นไปนะครับ โอเคก็หวังใจว่า ท่านนักลงทุนคงจะสนับสนุนการลงทุนผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขนะครับ ไม่ว่าจะผ่านระบบ Go Online ไม่ว่าจะผ่าน TFEX หรือผ่านระบบแอปเป๋าตัง สิ่งที่ ผมในนามแม่ทองสุข MTS Gold ย้ำก็คือ เราเป็นบริษัทครบวงจรในทองคำของไทยอย่างจริงจัง มีโรงงานของตนเอง มีชื่อเสียงในระดับโลกที่ฝรั่งหรือสวิตเซอร์แลนด์ ให้การยอมรับแบรนด์ทองของเรานะครับ ดังนั้นท่านนักลงทุนครับ ก็ ช่วยสนับสนุน MTS Gold แม่ทองสุขโดยการลงทุนกับเรา เราเชื่อว่าเรามีราคาที่ยุติธรรมและเป็นมาตรฐาน นะครับ การลงทุนย้ำเลยนะครับไม่ต้องไปเห็นแก่ เล็กๆน้อยๆ นะครับอาจจะตรงนั้นถูกกว่า5บาทตรงนี้ถูกกว่า2บาท3บาท อันนั้นไม่ใช่การลงทุนที่ดีครับ การลงทุนที่ดีต้องมองในระยะยาวๆ มองความมั่นคงของบริษัท มอง service มองว่า พอท่านต้องการขายท่านขายได้เลยไหม ต้องการได้เงินท่านได้เลยเงินเลยไหม มี support service ที่ดี ก็เหมือนกับเรากำลังซื้อสินค้าแบรนด์เนมนั่นเองนะครับ แน่นอน ราคาก็ เอาว่าเป็นราคาที่ยุติธรรมกับคุณภาพมาตรฐาน ของแม่ทองสุข MTS Gold นั่นเองนะครับ มีปัญหาสอบถามหรือต้องการร้องเรียนโทรมาได้ที่โทรศัพท์กลาง 02 770 7777 นะครับ ยินดี ที่จะรับฟังทุกคอมเมนต์ทุก ของท่านนักลงทุนนะครับ แล้วก็ พบกันได้ในโซเชียล ทุกๆช่องทางนะครับ Facebook TikTok หรือ Line นะครับ เป็น ID ของ MTS Gold นั่นเองนะครับ MTS Gold อย่าลืมนะครับ โทรศัพท์ 02 770 7777 แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ขอให้ท่านโชคดี และได้กำไรจากการลงทุนในทองคำกับเรา สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับคุณหมอ ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในวันจันทร์ที่ 3 มีนาคมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ